ครับ ตอนนี้ก็กำลังจับหอยเชอรี่ออกจากนาข้าวครับท่านผู้ชมครับ ต้องไปเวลากลางคืนครับ เวลาที่หอยเชอรี่กำลังลอยโตขึ้นเหนือผิวน้ำนะครับ เฮาก็จะหาได้ง่ายกว่ากลางวัน ถ้ากลางวันนะครับ มันก็จะ หลังจากกินอาหารแล้วมันก็จะลงไปฝังโตอยู่บนพื้นดินนะครับ เฮ็ดให้มองเห็นยาก ต้องอาศัยตอนกลางคืนครับไปไต่ หอยเชอรี่นะครับ เป็นปัญหาสำคัญของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เวลาเฮาหว่านข้าวหรือดำนาลงไป ข้าวกำลังอ่อนๆ งามๆ นะครับ หอยเชอรี่ในช่วงที่มันระบาด มันก็จะกัดกินต้นข้าวเฮานะครับ บางช่วงบางหม่องบางบ่อน กินจนเป็นเดิ่นครับพี่น้อง เกษตรกรต้องลงทุนในการปราบหอยเชอรี่ บางท่านก็ใส่สารเคมี ใส่ยาฆ่านะครับ ซึ่งนั้นมันหมายถึงว่าเป็นอันตรายต่อสภาพแวดล้อมนะครับ ดังนั้นในพื้นที่ตรงนี้จะพยายามบ่ใส่สารเคมีนะครับ ใช้วิธีการเก็บหอยเชอรี่ออกจากพื้นที่ แล้วก็จะเอามาขังไว้ในสระนะครับ มื้อนี้ใช้สวิงครับท่านผู้ชม ใช้สวิงตัก เพราะว่ามันสิบ่ได้เจ็บแอว แต่ว่าตักไปตักมาก็มีปัญหาตรงที่ว่าหญ้ามันหลายนะครับ ตักยาก ก็เลยต้องสลัดสวิงถิ่มนะครับ ใช้มือจับค่อนข้างจะสะดวกนะครับ นี่คือหอยเชอรี่ที่ได้มานะครับ เยอะแยะครับ แป๊บเดียวหนึ่งนะครับ ได้ครึ่งคู่ถัง ตอนนี้ก็นำมาจะเทลงในสระนะครับ เทลงในสระข้างบ้าน เตรียมไว้เป็นอาหารในช่วงฤดูแล้งนะครับ เทลงตรงนี้ แล้วก็เอาผักเอาหยังมาให้มันกินนะครับ ปีที่แล้วก็เทลงหลายแฮงนะครับ กินบ่ไหวนะครับ แจกจ่ายพี่น้องเพิ่นเอาไปกิน บางตัวก็เบิดอายุของมัน ปล่อยให้มันตายไปตามธรรมชาติของมันนะครับ